นับคะแนนเรียบร้อยแล้วได้รับเลือกเป็นสวค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับอาจารย์
ได้อันดับอันดับที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ค่ะเป็นลำดับที่เก้าค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าก็ดูเหมือนว่าเป็นลำดับท้ายๆนะคะแต่เดี๋ยวจะบอกว่า เบื้องหลังของการที่ได้ลำดับนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ากระบวนการเลือกครั้งนี้เนี่ยน่าจะต้องมีการตรวจสอบถึงเรื่องของการบล็อกโหวตนะคะเพราะว่า ทุก กลุ่ม จะมีคนจองอันดับที่หนึ่งถึงเจ็ด ถึงแปดไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาอาจจะมีการ นัดแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการเลือกที่มีการจัดบุคคลเข้ามาเป็นกระบวนการแล้วก็แพ็คเข้ามาจนกระทั่งสามารถเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งถึงอันดับเจ็ดอันดับแปดในทุกกลุ่มเลยค่ะ
กลุ่มก้อน
เหมือนกันทุกกลุ่มเลยเหรอคะอาจารย์
จะมีลักษณะคล้ายกันนะคะซึ่งอยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ย ไปดู ตารางคะแนนนะคะแล้วทุก ทุกตารางคะแนน จะมีหน้าตาเหมือนกันคือจะมีแพ็คก้อนใหญ่ๆออกมาเนี่ย ประมาณ เจ็ดแปด แพ็คซึ่งคะแนนจะสูงปรี๊ดขึ้นมาเลยแล้วก็ กลายเป็นคะแนนต้นๆที่จะได้เป็นสวส่วนคะแนนที่เป็นมาตามธรรมชาติก็จะมาอันดับเจ็ด แปด เก้า สิบอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป็นกลุ่มก้อนไหนครับ
วิธีการเขายังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ วิธีการก็ค่อนข้างจะมีลักษณะที่มากันเป็นกลุ่มแล้วก็ เหมือนกับไม่พูดคุยกับผู้สมัครคนอื่นๆรวมตัวกันเฉพาะกลุ่มแล้วก็ มี คะแนนที่ออกมาในลักษณะที่เหมือนเหมือนกันนะคะซึ่งเดี๋ยวถ้าเผื่อว่า พวกเรามีโอกาสที่จะเข้าไปดูตารางคะแนนแล้วก็ขอดูใบคะแนนเนี่ยเลขมันจะเรียงกันมาในลักษณะเดียวกันก็คือว่าบล็อกหนึ่งเนี่ยมันจะเลือกได้ห้า ห้าเบอร์ใช่ไหมคะมันก็จะออกมาเบอร์เรียงคล้ายๆกันคือตัวเลขเนี่ยเหมือนกันแต่จะสลับตำแหน่งกันก็ออกมาอย่างนี้ทุกกระดานทุกกลุ่มเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มากถ้าเผื่อว่าเราปล่อยให้มีกระบวนการในการบล็อกโหวตของการเลือกครั้งนี้เราก็จะได้สวที่มาจากการบล็อกโหวตซึ่งน่าจะไม่ตอบโจทย์ที่เราอยากจะได้สวที่จะมาทำหน้าที่ในกระบวนการนิติบัญญัติค่ะ
อาจารย์คะอย่างที่อาจารย์ได้ตั้งข้อสังเกตแล้วจะมีการแถลงข่าวเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อการเลือกในครั้งนี้จะทำให้ไปยื่นกลายเป็นโมฆะอะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์
เอ่อจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการ ร้องเรียนไปยังกกต.เพื่อให้ทางกกต.เนี่ยตรวจสอบกระบวนการตรงนี้ก่อนนะคะว่า ได้มีการดำเนินการไปในลักษณะที่ มีการร่วมมือกันในทุกๆพื้นที่ที่มีการเลือกจากระดับอำเภอขึ้นมาระดับจังหวัดจนกระทั่งเข้ามาถึงระดับประเทศซึ่งเราไม่ได้เห็นในระดับจังหวัดเพราะว่าทุกจังหวัดเนี่ยดำเนินการเลือกกันเองแต่พอเข้ามาเห็นในกรุงเทพแล้วเนี่ยทุกกระดานสิบ ยี่สิบกลุ่มเนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีลักษณะของการกระทำที่ เป็นการจัดกระทำของกลุ่มบุคคลที่ทำในทิศทางเดียวกันแล้วมุ่งผลที่จะต้องการที่จะให้ มีสวที่ตัวเองนั้นส่งเข้ามาค่ะ
อาจารย์ครับ มีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลัง
อันนี้ก็คงจะต้องไปดูแล้วก็ไปตรวจสอบซึ่งก็เรียกร้องให้ทางกกต.เนี่ยเข้าไปดำเนินการว่าจะเป็นฝีมือของใครค่ะ
เห็นว่ามีการล่ารายชื่อกันแล้วเหรอครับในห้อง
มีการล่ารายชื่อกันแล้วค่ะว่าจะร้องร้องเรียนกกต.เพื่อที่จะให้กกต.เนี่ยตรวจสอบในเบื้องต้นค่ะ
คนล่ารายชื่อเป็นใครคะเป็นเป็นผู้ที่ไม่ผ่าน
เป็นผู้สมัครค่ะเป็นผู้สมัครก็ตอนนี้จริงๆแล้วหลายกลุ่มเนี่ยยังไม่ทราบว่าผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่า ยังนับคะแนนกันไม่เสร็จ ค่ะก็ก็เป็นผู้สมัครแล้วก็ ทุกคนเห็นตรงกันว่ามันมีกระบวนการอันนี้อยู่ค่ะ
เบื้องต้นประมาณกี่ร้อยคนครับที่เข้าชื่อ
ตอนนี้ที่เริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มเริ่มนับกันเป็นร้อยแล้วอะค่ะค่ะเพราะว่าผู้สมัครบางคนเนี่ยเขายังไม่ได้กลับไปเขาก็ ร่วมลงชื่อแล้วก็ส่วนใหญ่จะเห็นด้วยค่ะ
อาจารย์ไม่กังวลเหรอคะเพราะว่าอาจารย์เป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกไปการเลือกไปแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าเป็นโมฆะก็จะจะส่งผลต่อเราด้วยค่ะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยคงจะไม่ใช่ ไปตรวจสอบแล้วบอกว่าทุกอย่างต้องเป็นโมฆะมันควรจะไปดูเป็นกรณีกรณีว่า มีคนกลุ่มไหนทำถ้าเผื่อว่ามีลักษณะแบบนั้นเนี่ยก็คงจะดำเนินการเป็นเป็นรายบุคคลที่เข้ามาในลักษณะแบบนั้นซึ่งการล้มกระดานการเลือกสวเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องการนะคะเพราะว่าประการที่หนึ่งเลยเนี่ย ประชาชน ไม่อยากที่จะได้สวที่ดำรงตำแหน่งและก็รักษาการอยู่ในปัจจุบันถ้าเผื่อมีการโมฆะเนี่ยหมายความว่าสวชุดนี้เนี่ยก็จะรักษาการต่อไปนะคะ ประการที่สองก็คือว่าด้วยเงื่อนไขการเลือกซึ่งเดี๋ยวอยากจะบอกว่าเป็นกระบวนการเลือกที่พิสดารซับซ้อนและไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับ ประชาชนเลย แล้วเราจะไม่ได้ตัวแทนที่เป็นตัวแทนที่มีคุณภาพเข้าไปในการทำหน้าที่สวเลย เพราะฉะนั้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการในการเลือกสวซึ่งควรจะเป็นการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน เพื่อให้เข้าไปทำหน้าที่นิติบัญญัติตามคุณสมบัติที่เหมาะสมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์พักผ่อนค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ
ยินดีด้วยค่ะอาจารย์
อาจารย์ต้องอยู่รอเอกสารเลยไหมหรือว่าค่อย
ค่ะ
ตอนนี้
เอ่อไม่ไม่ต้องรอแล้วค่ะ
อันนี้คือ
ไม่ไปละ
ค่ะค่ะแต่ว่าโอเคขออนุญาตขอบคุณประชาชนนิดนึง
อ่าครับอาจารย์เอาฝาก
นะคะ ค่ะ
มีคนเชียร์เยอะเลยอาจารย์
เออมี มีแฟนๆเนี่ยรอเชียร์อาจารย์แล้ว
โอ้ขอบคุณมากค่ะยังไม่นอนกันอีกเหรอคะ
ใจกับอาจารย์อยู่
<laughs> ก็คือว่า อยากจะ ขอบคุณ ทุกโหวตนะคะที่ช่วยโหวตให้เป็นโหวตบริสุทธิ์ที่ ตั้งใจที่จะส่งดิฉันเข้าไปเป็นสว แล้วก็ ขอบคุณสื่อมวลชนนะคะที่ร่วม นำเสนอข้อมูลข่าวสารแม้ว่าประชาชนจะไม่ได้มีส่วนร่วมแต่ว่าสื่อมวลชนเนี่ยก็ได้เผยแพร่ข้อมูลให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็เหมือนกับมีส่วนร่วมในการที่ร่วมเชียร์สวในครั้งนี้นะคะแล้วก็อยากจะ ขอบคุณครอบครัวนะคะที่สนับสนุนมาตั้งแต่ต้นให้ลงสมัครสวครั้งนี้แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากจะขอบคุณประชาชนแรงใจของประชาชนที่ผลักดันให้เดินเข้ามายืนตรงนี้ ก็อยากจะบอกกับประชาชนทุกคนนะคะว่าได้พาความหวังของทุกคนมาถึงเส้นชัยแล้วก็จะขออาสาเป็นสวพันธุ์ใหม่ ที่จะเคารพเสียงของประชาชนรับใช้ประชาชนแล้วก็เป็นทุกอย่างที่ทำหน้าที่ก็จะโหวตตามมติของประชาชนค่ะ
ถ้าถ้าสื่อสื่อในในกลุ่มสวประชาชนเนี่ยวัดได้ไหม
กำลังกำลัง กำลังจะ จับสลากค่ะเพราะว่าเขาเขาลองมาแล้วแล้วมันมันมี คนที่คะแนนเท่า
ยี่สิบค่ะยี่สิบ
ที่สิบร่วมที่สิบร่วมค่ะ
พี่เอี่ยวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ น่าจะจับกับพี่เอี่ยวนั่นแหละค่ะ ค่ะอาจจะอาจจะจับกับพี่เอี่ยวแล้วก็แต่ว่าสวเนี่ย โดยตำแหน่งเนี่ยจะมีสิบแล้วก็จะมีสำรองห้านะคะเพราะฉะนั้น ตรงที่เป็นสำรองเนี่ยก็ก็จะต่อนับต่อไปอีกแต่ว่าสมมุติว่าคนที่จับได้ สองคนที่คะแนนเท่ากันคนที่ได้เป็นสวก็จะเข้าไปส่วนคนที่ไม่ได้ก็จะเป็นสำรองอันดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับก็อาจารย์นันทนานะครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยเกริกนะฮะก็ confirm ว่าตัวเองผ่านเป็นสวตัวจริงทุกท่านครับ ตอนนี้ผู้สมัครนะครับเริ่มทยอยออกกันมาแล้วทุกท่านครับ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะ ที่ เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวทางผู้สมัครคนอื่นๆก็จะทยอยออกกันแล้วทุกท่าน มาตรงนี้ไหมครับพี่
อ๋อเอาตรงไมค์ค่ะ ใครอ่ะ เดี๋ยวโทษโทษโทษค่ะ พี่ขอชื่ออะไรคะ
นี่ก็นะครับมี เรียกว่า
ตีระนัน
นะครับมีผู้สมัครนะครับที่ได้เนี่ยนะครับสีหน้าก็จะยิ้มแย้มแล้วก็เรียกว่านะฮะได้เดินทางออกมา ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับได้ ให้ดูบรรยากาศสดๆนะฮะในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับหนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่มครับบรรยากาศตอนนี้ก็มีในส่วนของคนที่สมหวังนะครับก็เรียกว่า นะครับได้มีการแสดงความยินดีกันทุกท่านนะฮะ โดยในวันนี้เอง คนที่ให้สัมภาษณ์ เรานะครับก็ อาจารย์นันทนานะครับได้
กลุ่มยี่สิบครับผม ชื่อดรเอกชัยเรืองรัตน์ครับ เรืองรัตน์ครับ
เอกชัยเรืองรัตน์
ครับครับ
กลุ่มยี่สิบจากกรุงเทพเหรอคะ
อ๋อ ครับครับ อ๋อฉะเชิงเทราครับฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ครับ
ฉะเชิงเทรา เป็นยังไงบ้างคะด้านใน
ก็ก็ดีครับ แต่ว่ามันดึกมากโอ้โหเหนื่อยกันทุกคนเลย เดินเอียงเลยครับ มันไม่มันไม่ไหวมันหนาว แต่ก็ก็โอเคมากครับ
อาจารย์ชื่ออะไรอีกทีนะคะ
ชื่อดรเอกชัยครับ
นามสกุล เรืองรัตน์อยู่กลุ่มยี่สิบ
อยู่กลุ่มยี่สิบครับฉะเชิงเทรา
มาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
บางคลาครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีด้วยค่ะอาจารย์ค่ะกลุ่มยี่สิบ
อาจารย์จากกลุ่มยี่สิบนะครับ
ค่ะเอ่อได้เจอสว
<coughs> ก็ ได้
ว่าที่สว
นะฮะ
ไป
ทำการ
สามสี่คนแล้วนะ
ผ่านนะฮะ
จากสองร้อยคน
นี่ครับ เดี๋ยวรอดูท่านผู้ชมสอบถามมาว่าอดีตนายกสมชาย
ได้ไหม
ผ่านหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอ เจ้าตัวออกมานะทุกท่านนะ
กลุ่มอะไรนะคะพี่ กลุ่ม สามโอ้โหยินดีด้วยค่ะพี่อ่ะเดี๋ยว
ได้ด้วยความทุลักทุเลมาก
อ๋อเดี๋ยวตรงนะคะตอนนั้นสัมภาษณ์อยู่แป๊บนึงนะคะพี่
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่เอาเอาถ่ายถ่ายเบอร์หมายกับเลขไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอให้
อ่า ได้ด้วยความทุลักทุเล
ค่ะ
อันดับสุดท้ายพอดี
จริงปะคะ
จริง
ยี่สิบในกลุ่มสิบสามเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอถ่ายให้น้องถ่ายชื่อพี่
ตรงไหนครับอ่ะ อ่ะ
เบอร์กับเบอร์
ตอนนี้นะครับก็มีผู้สมัครหลายคนที่ได้นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ใส่หูใช่ไหม
ค่ะ ไม่ไม่ต้องใส่ค่ะอาจารย์ถืออย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องใส่นะ โอเค ได้ได้ได้โอเคครับ
ไม่โอเคโอเค
ได้ครับ
ค่ะก็ค่ะอาจารย์อาจก็อาจจะแนะนำตัวก็ได้ค่ะว่าได้ได้ในสายในกลุ่มอะไรคะ
ครับ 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 ผม ดรวุฒิพงษ์ พงษ์สุวรรณนะครับ ได้ในสายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม และการสื่อสารนะครับ และอื่นๆที่ทำนองเดียวกัน <laughs> ต้องมีอื่นๆด้วยนะครับ เพราะเพราะมีคนหลายคนที่เขาทำกิจการหลายอย่าง เขาก็มาสมัครในสาขานี้นะครับ บางคนก็ทำนวัตกรรม บางคนทำเว็บไซต์ บางคนก็ทำซอฟต์แวร์เป็นต้นครับ
ค่ะเป็นไงคะดีใจไหมคะ
ก็ ก็ดีใจครับ เพราะจริงๆคงไม่ใช่ด้วยความสามารถแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ มันหลายอย่างปนกันนะครับ เช่น ก็ต้องมีคนกรุณาเลือกเรานะครับ คนตั้งเยอะแยะ
อ่า
นะ ถ้าเราก็บางคนเราก็เพิ่งจะรู้จักวันนี้ก็มี แถมหาเสียงไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ทำยังไงก็ใช้สบตาเอานะครับ เหลือบตามองกันบ้างอะไรบ้าง
เรามีเพื่อนมาหรืออะไรไหมคะเพราะว่าที่เขาบอกว่าต้องมีคน
นะ ไม่มีครับ ผมขออนุญาตจริงๆนะ มาเจอกันในเนี้ย เผอิญเนื่องจากในอดีตก็ทำงานด้าน ก็เคยออกสื่อสารมวลชนบ้าง คนก็มีเพื่อนเราเยอะอะ เพื่อนเพื่อนเราในอดีต ซึ่งเขายังไม่รู้เลยว่าเราสมัครนะครับ ก็ ก็ขอบคุณจริงๆว่า
ก็
มีไอ้ห้า ห้าบรรทัดน่ะที่ให้ไว้เนี่ยนะครับ ห้าบรรทัดที่เขียนโดยกกต.นี่ก็ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ประสบความสำเร็จครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็เอ่อฝ่าฝ่าฟันมาได้
ก็ ก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ
ยาก
<laughs> ก็ มันเหนื่อยใจและสมองมากเลย แล้วก็ต้อง เราต้องพูดกับผู้คนจำนวนมากมายภายในเวลาจำกัดนะครับ เช่นตอนเช้ามา ตอนเช้ารอบเช้าใช่ไหม เราก็ต้องมาทักทายผู้คนก่อนที่จะเข้าขึ้นมาชั้นบนเนี่ยครับ ครับ ประมาณนั้นแหละครับ ก็คิดว่า ได้เป็นก็ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคนที่เขาเลือกเรานะครับ ขอบคุณ แล้วก็หวังว่าคงจะได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติได้ดีกว่าต่อไปครับ แล้วก็อยากให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยด้วยนะครับ ฝากด้วย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยค่ะพี่
ก็เป็นอาจารย์ด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เรียกว่าได้